สวัสดีครับ ยักษ์จาก channel ยักษ์สา Library นะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปเรื่องราว Diablo 4 ตอนที่ 2 นะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันแล้วครับเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าโอเคครับท่านทั้งหลายพร้อมจะไปฟังเรื่องราวเหล่านี้กันหรือยังถ้าพร้อมแล้วก็ล้อมวงเข้ามายักษ์สาจะเล่าให้ฟัง หลังจากจบเรื่องราวใน act ที่1นะครับตอนนี้ตัวเอกของเรารู้แล้วว่าลิลิตนั้นได้กุญแจสู่ Burning Hell เป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาจึงไปทำภารกิจที่ 2 ที่โลลัสมอบหมายให้นั่นก็คือการไปพบโดนันครับโฮโรดริมที่เป็นเพื่อนเก่าของโลลัสตอนนี้โฮโรดริมเป็นผู้นำของกองทหารนะครับที่อยู่ในพื้นที่ของเขาซึ่งมีการนำนะครับเหล่า Knight Penitent ซึ่งเป็นอัศวินจาก Cathedral of Light หรือว่าวิหารแห่งแสงเข้ามาในการที่จะปกป้องนะครับคุ้มครองพื้นที่ที่เขาอยู่ในตอนที่ตัวเอกของเรามาถึงนะครับที่ที่โดนันอยู่ก็พบว่าโดนันกำลังคุยกับยอรินที่เป็นลูกชายของเขาเรื่องภารกิจต่างๆที่ตัวของยอรินกำลังที่จะออกไปปฏิบัติการในตอนนั้นเองครับเราก็แจ้งกับโดนันครับว่าเราเนี่ยมาจากโลลัสนะโลลัสเป็นคนส่งเรามาแล้วก็ต้องการให้เรามาแจ้งข่าวว่าในตอนนี้เนี่ยลิลิตเนี่ยได้กลับมาสู่ที่ Sanctuary แล้วจะต้องหาทางที่จะป้องกันจัดการอะไรบางอย่างกับตัวของลิลิตซึ่งโดนันเองครับก็บอกว่าในตอนนี้มันมีร่องรอยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของลิลิตอยู่ที่คฤหาสน์ของเขาสามารถให้เราเนี่ยไปตรวจสอบเรื่องราวเหล่านั้นได้ก่อนเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเขาอนุญาตให้เราเข้าไปที่คฤหาสน์ของเขาได้เต็มที่แล้วหลังจากนั้นเขาจะตามไปพบเราที่นั่นเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยกำลังมีภารกิจบางอย่างที่ยังต้องทำอยู่ตอนนี้ตัวเอกของเราก็เลยเดินทางไปคนเดียวนะครับไปที่คฤหาสน์ของโดนันแล้วก็ตอนที่เราลงไปที่ห้องทำงานของเขาที่อยู่ใต้ดินเนี่ยเราก็พบกับ Blood Petal นะครับกลีบเลือดของลิลิตอีกแล้วแล้วจากร่องรอยของกลีบเลือดนั้นเนี่ยก็ทำให้เรารู้ว่าครับลิลิตนั้นมาพบกับโดนันครับแล้วก็บอกให้โดนันเนี่ยเชื้อเชิญเธอเข้ามาแต่ว่าโดนันนั้นไม่ยินยอมนะครับไม่ต้องการที่จะเชื้อเชิญเธอเข้ามาแล้วก็พยายามที่จะขับไล่เธอออกไปซึ่งตัวของลิลิตเองเนี่ยก็พยายามที่จะล่อลวงโดนันนะครับด้วยเรื่องราวต่างๆของเขาว่าเขาเนี่ยจะกลับไปเป็นวีรบุรุษอย่างที่เขาเคยเป็นได้นะหากยอมทำตามเธอแต่ว่าตัวของโดนันก็ไม่ยอมครับแล้วก็เอ่ยปากขับไล่ลิลิตไปในตอนนั้นเองครับตัวเอกของเราก็สังเกตว่าลิลิตหันไปมองรูปภาพครับซึ่งมีคน3คนอยู่ในรูปนั้น1คนน่าจะเป็นโดนันในตอนที่ยังหนุ่มกว่านี้นั่นแหละแล้วหลังจากนั้นครับลิลิตก็หายตัวไปซึ่งพอตัวของเราเนี่ยได้รับรู้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วคฤหาสน์ของโดนันก็ถูกพวกปีศาจนะครับโกสแมนเข้ามาโจมตีทำให้ตัวเอกของเราเนี่ยก็จะต้องออกมาจัดการพวกปีศาจที่เข้าโจมตีพวกนี้ทั้งหมดซึ่งหลังจากที่จะจัดการเจ้าปีศาจพวกโกสแมนพวกนี้ไปได้เราก็ได้คุยกับโดนันครับโดนันบอกว่าแต่เดิมแล้วปีศาจพวกนี้เนี่ยมันไม่กล้าที่จะเข้ามาโจมตีใกล้ขนาดนี้น่าจะต้องเป็นพลังของลิลิตนี่แหละที่ดึงดูดพวกมันเข้ามา โดยตัวเอกของเราเนี่ยครับก็คุยกับโดนันว่าเราเนี่ยรู้เรื่องทั้งหมดแล้วนะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วเขาก็ถามครับว่าคนในรูป3คนเนี่ยคือใครเพราะว่าจากที่เขาเห็นภาพของลิลิตนะครับตอนที่มาพบกับโดนันเขาก็พบว่าหลังจากลิลิตหันไปมองเห็นภาพนั้นแล้วเนี่ยตัวเธอก็นะครับจากไปละทิ้งโดนันไปแล้วก็ปล่อยโดนันเอาไว้โดยไม่ได้ทำร้ายอะไรโดนันด้วยซึ่งโดนันก็เล่าครับว่าตอนนั้นเนี่ยที่ลิลิตมาหาเขาเนี่ยลิลิตต้องการนะครับจะรู้ว่าแอสทารอตเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับแอสทารอตนั้นเป็นปีศาจตนหนึ่งนะครับที่ตัวของโดนันในตอนหนุ่มๆกว่านี้เนี่ยเขาเคยนะครับร่วมมือกับเพื่อนเขาอีก2คนก็คืออาริดากับเนเฟียนเนี่ยจัดการพวกมันลงได้แล้วก็คนที่อยู่ในรูปนั้นเนี่ยอีก2คนก็คืออาริดากับเนเฟียนซึ่งเป็นดรูอิดเป็นเพื่อนของเขานี่แหละที่เคยร่วมกันจัดการเจ้าปีศาจที่ชื่อแอสทารอตลงได้ซึ่งตัวของเขาเองเนี่ยครับก็บอกกับลิลิตว่าเขาเนี่ยจัดการแอสทารอตเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เหมือนกับว่าลิลิตเนี่ยก็ยังจะไม่ค่อยเชื่อนะครับหลังจากนั้นเนี่ยตัวเอกของเราก็พยายามที่จะถามอีกครับว่าให้เล่าเรื่องของอาริดากับเรื่องราวของเนเฟียนออกมาหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ทำให้เขาทราบนะครับเพิ่มเติมว่าหลังจากที่จัดการแอสทารอตเรียบร้อยแล้วเนี่ยอาริดาเนี่ยครับจะเป็น Watcher เป็นผู้เฝ้ามองอยู่โดยเป็นผู้ที่เฝ้ามองนะครับดูเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับคนตายขณะที่เนเฟียนกับตัวของโดนันเองเกิดเรื่องบาดหมางใจกันขึ้นเพราะว่านะครับตัวของโดนันเนี่ยรับเอาพวก Knight Penitent ที่เป็นอัศวินของ Cathedral of Light เข้ามาทำให้เนเฟียนรู้สึกว่าครับตัวของโดนันเนี่ยต้องการที่จะมอบดินแดนของเขาเนี่ยให้กับทาง Cathedral of Life เนเฟียนก็เลยไม่พอใจนะครับเกิดเรื่องที่จะบาดหมางกับตัวของโดนันขึ้นแล้วก็ปลีกวิเวกออกไปอยู่ในป่าซึ่งจากการที่พูดคุยกันตอนนี้ก็ทำให้รับรู้ครับว่าตัวของลิลิตตอนนี้น่าจะสนใจนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของอาริดาแล้วก็เนเฟียนเป็นไปได้ที่นางปีศาจตัวนี้อาจจะติดตามไปพบกับอาริดาและเนเฟียนเพื่อจุดประสงค์อะไรบางอย่างก็ได้ตัวของโดนันเองก็บอกเราครับว่าตัวเขาเนี่ยมีกองทหารนะครับที่อยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อยู่ทางเหนือให้ลองไปที่นั่นดูแล้วก็น่าจะพบนะครับว่าร่องรอยของลิลิตเนี่ยไปทางไหนตัวเอกของเราเนี่ยก็เลยเดินทางขึ้นเหนือไปนะครับพอเขาไปถึงที่ที่เหล่ากองทหารพยายามที่จะปกป้องหมู่บ้านอยู่เนี่ยก็ได้คุยกับแอสเกลนะครับที่เป็นหัวหน้าของกองทหารแล้วก็รับรู้เรื่องราวเพิ่มขึ้นว่าที่นี่ก็ถูกปีศาจเข้ามาโจมตีซึ่งระหว่างที่คุยกันอยู่เนี่ยยอรินที่เป็นลูกชายของโดนันเองก็อยู่ที่นั่นด้วยซึ่งทำให้ตัวเอกของเราครับทราบว่าตัวของลิลิตเนี่ยได้ผ่านทางนี้ไปแล้วมีเรื่องเล่าต่างๆว่ามีผู้หญิงที่มีเขาเนี่ยผ่านเส้นทางทางนี้ไป แล้วยอรินเนี่ยก็ตัดสินใจว่าเขาเนี่ยจะเดินทางไปพร้อมกับเรา ตัวเอกของเราครับก็เลยออกเดินทางไปพร้อมกับยอริน เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปนะครับขึ้นเหนือไปเรื่อยๆ ไปในที่ที่อาริดาอยู่ ซึ่งมันก็จะต้องผ่านเส้นทางที่ค่อนข้างจะอันตราย แล้วก็เต็มไปด้วยฝูงปีศาจด้วยนะครับ พวกเขาเข้าไปในถ้ำแห่งหนึ่งที่มันเป็นเส้นทางผ่าน แล้วก็พบร่องรอยนะครับว่าอาริดาเนี่ยออกเดินทางไปพร้อมกับลิลิตตอนนี้อาริดาเนี่ยอาจจะทำอะไรบางอย่าง แล้วก็อยู่ข้างๆลิลิตก็ได้ ซึ่งทำให้พวกเขาเนี่ยพบร่องรอยนะครับไปตลอดทางเลย ไม่ว่าจะไปที่เป็นที่จารึกนะครับเกี่ยวกับเหล่าผู้เสียสละตอนที่ต่อสู้กับแอสทารอตที่ตัวของอาริดาเนี่ยเคยจารึกนะครับเอาไว้ หรือว่านะครับไปเจออักขระเวทเจอสัญลักษณ์เวทต่างๆ ซึ่งมีทั้งของอาริดาแล้วก็ของลิลิตที่เป็นปีศาจจนในที่สุดนะครับเขาผ่านเส้นทางข้างในถ้ำนั้นออกมาได้ แล้วก็มาพบนะครับที่อยู่ของผู้คนนะครับเป็นนิคมเล็กๆ ที่ถูกปีศาจโจมตีอยู่ ตัวของตัวเอกของเราเนี่ยก็เข้าไปช่วย แล้วผู้รอดชีวิตนะครับก็เล่าว่ามีคนสองคนนี่แหละก็คือลิลิตนะครับกับอริดาเนี่ยเดินทางนะครับมุ่งหน้าขึ้นเหนือไป ซึ่งทางเหนือนั้นเนี่ยก็จะเป็นที่อยู่ของอริดา ตัวเอกของเราครับก็เลยติดตามไปจนในที่สุดแล้ว ตัวเอกของเราก็ได้พบกับอริดาเข้าจริง ๆ ซึ่งนะครับตัวเอกของเราก็พยายามที่จะพูดคุยกับอริดาว่ามันเกิดเรื่องราวอะไรกันขึ้น สิ่งที่พอจับใจความจากตอนที่อริดาพูดกับเราก็คือ คนทุกคนเนี่ยมันก็ต้องตายนั่นแหละ มันเป็นกฎของธรรมชาติ แล้วความตายเหล่านี้ก็จะทำให้ผู้คนแข็งแกร่งขึ้น แข็งแกร่งขึ้น และเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่มีผู้ที่รอดชีวิตจากความตายเหล่านั้นและแข็งแกร่งขึ้น นั่นแหละจะเป็นผู้ที่ปกป้องแซงชูรีแห่งนี้ จากกองทัพปีศาจในนรก ซึ่งพอตัวเอกของเราถามตัวของอริดาว่าตกลงแล้วอริดาเนี่ยตกอยู่ใต้อำนาจของลิลิตแล้วใช่ไหม ถูกลิลิตล่อลวงแล้วใช่ไหม อริดาก็กลับบอกเราว่าครับ เธอเนี่ยไม่ได้ตกอยู่ใต้อำนาจของลิลิต ลิลิตไม่ได้ล่อลวงเธอ แต่ว่าตัวเธอเนี่ยตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างและทุกการกระทำทั้งหลายด้วยตัวของเธอเอง นั่นแหละ และถ้าตัวเอกของเราอยากรู้ว่าตัวของเธอเนี่ยมอบอะไรให้กับตัวของลิลิตเป็นการตอบแทน หลังจากได้รับพลังจากลิลิตมา ก็ต้องพิสูจน์ตัวเอง ก็ส่งผลนะครับให้ตัวเอกของเราเนี่ยก็ต้องต่อสู้กับอริดา พอตอนที่สามารถที่จะจัดการอริดาได้ เธอก็เล่าครับให้พวกเราฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เธอเล่าก็คือว่าสิ่งที่มอบให้กับลิลิตนั้น คือเธอบอกว่าผนึกนะครับที่มันจะทำการกักขังอยู่ในคุกที่กักขังแอสทารอตไว้เนี่ยมันจะทำลายได้อย่างไงบ้าง เธอบอกวิธีทำลายผนึกทั้งหมดให้ ซึ่งพอเราถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้ เธอก็บอกว่าผู้คนของเธอเนี่ยหลงลืมไปแล้วว่าเคยจะต้องใช้อะไรบ้างจะต้องเสียสละอะไรมากแค่ไหนในการที่จะจัดการกับแอสทารอตตอนนี้พวกเขาจะต้องเรียนรู้อีกครั้งหนึ่งและถ้าหากพวกเขาไม่สามารถที่จะจัดการแอสทารอตลงได้แล้วคนเหล่านี้จะจัดการกับกองทัพปีศาจจากนรกได้ยังไงพูดจบแล้วตัวของอาริดาก็เสียชีวิตลงนะครับหลังจากนั้นตัวเอกของเราก็ตามไปพบกับยอรินลูกชายของโดนันแล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังนะครับซึ่งตัวของยอรินเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ครับถือว่าจบเรื่องราวของอาริดาต่อมานะครับจะเป็นเรื่องราวตอนที่ตัวเอกของเราเนี่ยตามไปพบกับเนเฟียน ในตอนนั้นนะครับหลังจากจบเรื่องราวของอาริดาแล้วตัวเอกของเราก็มุ่งหน้าครับไปที่ป่าที่เนเฟียนอยู่ในตอนที่เขาครับมุ่งไปสู่ที่ที่เป็นที่อยู่ของเนเฟียนเนี่ยเขาก็พบก้อนหินอยู่ก้อนหนึ่งนะครับซึ่งมันมีอักษรที่สลักอยู่บนนั้นอักษรนั้นครับเขียนเอาไว้ว่าขอต้อนรับนักเดินทางเข้าสู่ป่าที่ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นจะเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติแต่ด้านล่างครับกลับมีอักษรเลือดเขียนเอาไว้ว่าไม่ต้อนรับสุนัขรับใช้ของวิหารซึ่งหลังจากที่เราอ่านข้อความที่อยู่ตรงนี้เสร็จก็มีหมาป่าตัวหนึ่งนะครับปรากฏตัวขึ้นเจ้าหมาป่าตัวนี้เป็นคนละตัวกับที่เคยมาพบกับเราในแอคที่1นะครับคนละตัวกันตอนนั้นนะครับตัวเอกของเราก็รู้ว่าหมาป่าตัวนี้น่าจะเป็นหมาป่าของเนเฟียนเขาก็เลยบอกเจ้าหมาป่าตัวนี้ครับว่าเขาเนี่ยไม่ใช่อัศวินนะแล้วก็เขาเนี่ยต้องการที่จะมาพบเพื่อจะช่วยเหลือเนเฟียนขอให้เจ้าหมาป่าตัวนี้นำทางเขาไปหาเนเฟียนด้วยซึ่งหมาป่าตัวนี้ก็ยินยอมนะครับทั้งสองคนก็เลยเริ่มที่จะออกเดินทางไปพร้อมกันซึ่งแน่นอนครับก็เหมือนเดิมครับฝ่าฝูง monster ไปอีกแล้วครับถ้าไม่ฝ่าฝูงสัตว์ประหลาดมันจะไม่ใช่ Diablo นะครับซึ่งหลังจากที่เขาฝ่าฝูงสัตว์ประหลาดทั้งหมดจนเจ้าหมาป่าตัวนี้เนี่ยพาไปในที่ที่เนเฟียนอยู่ได้นะครับเขาก็พบว่าเนเฟียนเนี่ยเหลือแค่ครึ่งร่างด้านบนเท่านั้นแล้วก็ถูกตรึงเอาไว้กับต้นไม้นะครับเนเฟียนเล่าให้เราฟังว่าคนที่ทำแบบนี้กับเขาเนี่ยก็คือลิลิธแล้วก็คงไม่สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรเขาได้แล้วแต่ตอนนี้เขาจะบอกข้อมูลว่าลิลิธเนี่ยกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ทางด้านเหนือของป่าแห่งนี้เฟียดันหมาป่าของเขาตัวนี้จะนำทางเราไปจะร่วมทางไปกับเราด้วยขอให้ตัวเอกของเรารีบไปน่าจะยังพอที่จะหยุดยั้งแผนการบางอย่างของลิลิธได้ทันนะครับตัวเอกของเราเนี่ยก็เลยมุ่งหน้าไปพร้อมกับเจ้าหมาเฟียดันตัวนี้นะครับซึ่งก็มุ่งหน้าขึ้นเหนือนะครับฝ่าฝูง monster ไปเรื่อยๆจนในที่สุดแล้วเนี่ยครับก็เริ่มที่จะรับรู้นะครับแล้วก็พบว่าลิลิธเนี่ยกำลังทำพิธีอะไรบางอย่างอยู่นะครับในตอนที่ตัวเอกของเราติดตามเข้าไปในที่สุดเนี่ยก็เจอฝูง monster นะครับที่เป็นพวกลักษณะของหมาป่าตัวใหญ่เนี่ยเข้ามาโจมตี ระหว่างที่สู้กันอยู่นะครับมันก็มีหมาป่าตัวหนึ่งเนี่ยนะเป็นหมาป่าตัวใหญ่มากนะครับสีแดงฉานเลยสีแดงเหมือนกับเลือดเลยฟื้นขึ้นมานะครับจากกองเลือดมากมายที่อยู่ตรงพื้นที่ตัวเอกของเราอยู่แล้วก็เกิดการต่อสู้กันในตอนที่ต่อสู้กันไปเรื่อยๆนะครับยังไม่ทันจะรู้ผลก็มีเสียงนะครับซึ่งก็คาดเดากันว่าน่าจะเป็นเสียงของลิลิตนั่นแหละเรียกเจ้าหมาป่าตัวนี้ว่ามาเถอะข้ามีเนื้อที่จะให้เจ้าไปตามล่ามาเพื่อฉีกกินเจ้าหมาป่าตัวนี้มันก็เลยนะครับหนีไปตัวเอกของเราเนี่ยตามไปไม่ทันซึ่งนะครับหลังจากที่เจ้าหมาป่าตัวนี้มันหนีไปแล้วตัวเอกของเราครับก็เลยตามมาพบกับเนเฟียนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เล่าให้เนเฟียนฟังครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นตัวของลิลิตเนี่ยหนีไปได้พร้อมกับบางสิ่งบางอย่างที่เป็น ของที่อยู่ในตัวของเนเฟียนนี่แหละแล้วก็เล่าว่านางเนี่ยใช้เลือดของเนเฟียนเนี่ยสร้างสัตว์ประหลาดออกมาเป็นหมาป่าตัวใหญ่ยักษ์ตัวนั้นน่ะที่เขา ต่อสู้อยู่ซึ่งเนเฟียนครับก็บอกว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความผิดของเขานี่แหละเขาเนี่ยก่อความผิดเอาไว้นะซึ่งตอนนี้ครับตัวเอกของเราก็เลยคุยว่าความผิดอะไรทำอะไรเกิดอะไรขึ้นตัวของเนเฟียนครับก็บอกว่าเขาเนี่ยร่วมมือกับลิลิตนะเขาเนี่ยใช้พลังของลิลิตใช้ฝูงสัตว์ประหลาดของลิลิตเนี่ยต่อสู้กับ Knight Penitents ก็คือพวกอัศวินจากวิหารเนี่ยในตอนนั้นเนี่ยเขาท่วมท้นไปด้วยความโกรธความแค้นนะครับก็มันก็จะเป็นอย่างที่ตัวของโดนันเคยเล่าให้เราฟังนั่นแหละครับว่าตัวของเนเฟียนเนี่ยครับเขาแตกคอกับโดนันเพราะว่าโดนันเนี่ยไปรับนะครับพวกอัศวินจากวิหารเข้ามาทำให้พวกเขาเนี่ยเกิดการแตกคอกันแล้วตัวของเนเฟียนเองเนี่ยก็ไม่พอใจนะครับแล้วก็ยอมรับพลังของลิลิตเพื่อมาต่อสู้กับ Knight Penitent พวกนี้และในท้ายที่สุดครับเขาก็ถูกลิลิตเนี่ยตรึงไว้กับต้นไม้นะครับแล้วก็ท่อนล่างของเขาก็หายไปเลือดของเขาเนี่ยก็ไหลรินออกมาตลอดเวลาเลยแล้วเขาก็ยังเล่าให้ฟังอีกว่าครับเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกับการได้รับพลังมาจากลิลิตเนี่ยตัวของเขาเนี่ยครับบอกลิลิตว่าแอสทารอตเนี่ยมันถูกขังไว้ที่ไหนซึ่งที่ที่เขาบอกก็คือที่ที่ชื่อว่าป้อมเอเดเมนะครับตอนนั้นเนี่ยตัวของ เนเฟียนเนี่ยบอกว่ามันไม่มีทางที่จะทำอะไรได้แล้วก็จบนะครับการแปดเปื้อนมลทินของเขาในครั้งนี้ซะเถอะตัวเอกของเราเนี่ยครับก็เลยใช้หอกที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยสังหารเนเฟียนลงนะครับให้เขาเนี่ยพ้นจากความทุกข์ทรมานซึ่งหลังจากที่จบเรื่องของเนเฟียนแล้วตอนนี้ตัวเอกของเรานะครับรู้หมดแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นรู้แล้วว่าตัวของลิลิตเนี่ยต้องการที่จะปลุกตัวของปีศาจแอสทารอตขึ้นมารู้แล้วด้วยว่าจะทำลายผนึกของมันได้ยังไงแล้วก็รู้ด้วยว่าตอนนี้เนี่ยแอสทารอตเนี่ยมันอยู่ที่ป้อมเอเดเม ตัวเอกของเราครับก็เลยรีบที่จะติดตามไปที่ป้อมเอเดเมซึ่งตอนไปถึงครับก็กลายเป็นว่าป้อมนี้เต็มไปด้วยฝูงสัตว์ประหลาดตัวเอกของเราครับก็ต้องฝ่าฟันฝูงสัตว์ประหลาดเข้าไปแล้วก็เขารู้ว่าโดนันเนี่ยน่าจะอยู่ที่นี่เขาจะต้องพยายามฝ่าฝูงสัตว์ประหลาดเข้าไปเรื่อยๆไปพบกับโดนันให้ได้ซึ่งในส่วนลึกสุดด้านในนะครับเขาก็เจอโดนันอยู่ท่ามกลางนะครับศพของเหล่าทหารแล้วก็นักบวชของเขานะครับตัวของโดนันเนี่ยก็กำลังที่จะคร่ำครวญนะครับกับความตายของคนของเขาอยู่ตอนที่ตัวเอกของเรามาเจอเนี่ยโดนันก็เริ่มนะครับเล่าให้ฟังว่าที่เนี่ยถูกลิลิตเนี่ยเข้ามาโจมตีแล้วตัวของโดนันเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะต่อต้านลิลิตได้แต่ลิลิตเนี่ยทำราวกับว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นของเล่นเพราะว่าเธอไม่แตะต้องไม่ทำร้ายตัวของโดนันเลยเหมือนกับว่าต้องการที่จะให้โดนันเนี่ยเห็นทุกสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยแหลกสลายไปด้วยตาของเขาเองแล้วโดนันก็ยังเล่าให้ตัวเอกของเราฟังอีกว่าจากเรื่องที่เคยเล่ากันนะครับว่าโดนันกับอาริดาแล้วก็เนเฟียนเนี่ยสามารถที่จะสังหารจัดการตัวของเอสเทรอตได้จริงๆเรื่องเล่านั้นก็ไม่จริงเพราะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาทำได้เพียงแค่ว่าขังเอสเทรอตไว้ใน Soul Stone เท่านั้นแล้วก็ตอนนี้เนี่ย Soul Stone นั้นเนี่ยมันถูกฝังอยู่ด้านในนะครับลึกลงไปข้างด้านใต้ของป้อมเอเดเมแห่งนี้ซึ่งตอนที่เขาฝัง Soul Stone ไว้ด้านล่างเนี่ยเขาก็สร้างนะครับป้อมเอเดเมเนี่ยขึ้นมาครอบไว้ด้านบนแล้วก็คอยเฝ้ามองคอยที่จะติดตามไม่ให้เอสเทรอตเนี่ยมันสามารถที่จะหลุดออกมาได้ซึ่งตอนนี้ลิลิตเนี่ยรู้แล้วว่าเอสเทรอตอยู่ที่ไหนผลึกผนึกเนี่ยก็รู้แล้วว่าจะทำลายได้ยังไงตัวของโดนันกับเราครับก็เลยติดตามลงไปอย่างที่ที่เก็บ Soul Stone ของเอสเทรอตเอาไว้ซึ่งนะครับในตอนที่ลงเข้าไปแล้วก็ถึงจุดที่ลึกที่สุดก็ไม่พบลิลิตนะครับพบแค่กลีบเลือดของเธอเท่านั้นซึ่งตัวเอกของเราครับก็สัมผัสกลีบเลือดแล้วก็ทำให้รับรู้ครับว่าตัวของลิลิตเนี่ยเข้าถึง Soul Stone ของเอสเทรอตเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเธอก็ใช้ Soul Stone นั้นเนี่ยปักเข้าไปที่หน้าผากของยอรินลูกชายของโดนันนะครับด้วยความแค้นเคืองด้วยความโกรธเกลียดของเธอเนี่ยแหละครับทำให้ตอนนี้เนี่ยเราอ่ะก็ไม่รู้ว่าตัวของยอรินอยู่ที่ไหนและ Soul Stone ของเจ้าเอสเทรอตเนี่ยก็ปักไว้ที่หน้าผากของยอรินแล้วตัวของโดนันครับก็ต้องการไปติดตามตามหาลูกชายของเขาซึ่งก็คิดว่าครับน่าจะอยู่ที่เคลิกาทั้งสองคนครับก็เลยมุ่งหน้าไปที่เคลิกาด้วยกันพอตอนไปถึงที่เคลิกาครับก็พบว่าที่แห่งนั้นเนี่ยครับก็ถูกโจมตีเต็มไปด้วยเถ้าถ่านแล้วก็กลีบเลือดของลิลิตเองเนี่ยก็ลอยละล่องไปทั่วเลยในตอนนั้นเนี่ยครับโดนันก็พยายามที่จะร้องเรียกหานะครับว่าลูกชายของเขาอยู่ที่ไหนเขาก็ร้องเรียกไปเรื่อยๆนะครับยอรินยอรินเจ้าอยู่ที่ไหนยอรินแต่คนที่ปรากฏตัวขึ้นมากลับไม่ใช่ยอรินนะครับแต่กลายเป็นตัวของลิลิตเองที่ปรากฏตัวขึ้น แล้วลิลิตก็เรียกปีศาจตัวหนึ่งออกมาครับแน่นอนครับว่าเจ้าปีศาจตัวนั้นเนี่ยก็คือแอสทารอตนะครับตอนนี้แอสทารอตฟื้นขึ้นมาโดยใช้ร่างของยอรินเป็นภาชนะ แล้วตัวมันก็ขี่เจ้าหมาสีแดงเพลิงซึ่งสร้างขึ้นมาจากเลือดของเนเฟียนด้วยตัวเอกของเรานะครับไม่มีทางเลือกก็จะต้องเข้าต่อสู้กับแอสทารอต ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยครับตัวเอกของเราเนี่ยก็สามารถที่จะสังหารนะครับจัดการแอสทรอตลงได้แต่จากการจัดการกับแอสทรอตลงในครั้งนี้มันก็ส่งผลนะครับให้ยอรินลูกชายของโดนันเนี่ยก็จะต้องเสียชีวิตไปด้วยเรื่องราวตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับตอนที่ปราบเดียโบในภาคหนึ่งนะครับแม้ว่าจะจัดการมันลงได้แต่ว่าคนที่เป็นภาชนะก็จะต้องเสียชีวิตตามไปส่งผลนะครับให้ตัวของโดนันเนี่ยโศกเศร้าเสียใจอย่างมากนะครับเขากอดศพลูกชายร่ำไห้ส่วนตัวเอกของเราครับก็ไม่มีคำอันใดที่จะเอื้อนเอ่ยแล้วก็เดินจากไปครับซึ่งมันก็ส่งผลนะครับให้ตัวเอกของเราเนี่ยไม่สามารถทำอะไรที่นี่ได้แล้วเขาจึงมุ่งหน้าไปที่ Dry Step เพื่อที่จะติดตามไปพบกับโลลัสซึ่งตอนต้นเนี่ยโลลัสบอกว่าเขาจะไปตามหาร่องรอยว่าชายผิวซีดคนนั้นเนี่ยที่ตัวเอกเห็นในนิมิตนะครับของลิลิตเนี่ยคือใครตัวเอกของเราก็เลยติดตามนะครับไปที่ Dry Step เป็นอันจบเรื่องราวของ Diablo ภาค 4 ใน part ที่ 2 ครับ
Was one of us, you know.
ก็
We'll take care of him.
คลิปนี้นะครับมันก็จะสั้นนะครับกว่าคลิปก่อนนิดหนึ่งนะครับแต่ก็พอลองเทียบเวลาดูแล้วเนี่ยจะเอา ตอนที่ 3 ที่ค่อนข้างยาวมาปะเนี่ยคลิปมันก็อาจจะยาวเกินไปนะครับฉะนั้นวันนี้ก็อาจจะพบกันคุยกันสั้นๆนะครับสักแค่ 20 นาทีเอาเป็นว่านะครับตอนที่ 3 เดี๋ยวยักษ์จะกลับมาเจอกับทุกคนในวันพรุ่งนี้นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดส่วนวันนี้ยักษาผู้เล่าเรื่องต้องขอตัวอำลาไปก่อนแล้วนะครับถ้าถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยักษาผู้เล่าเรื่องด้วยใครยังไม่เคยกด Subscribe กดให้กันสักครั้งหนึ่งจะเป็นพระคุณอย่างสูงขออำลาไปก่อนแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ